หมดปัญหาเรื่องลูกนอนฉี่เลอะด้วยผ้าปูกันน้ำ Snow Owl Gentle Guard Snow Owl Gentle Guard กันน้ำกันฉี่กันซึม 100%เซนเซนเซนอะเฮือ ไม่ว่าลูกจะฉี่น้อยๆหรือว่าฉี่บ่อยๆหรือว่าฉี่เยอะๆโอ้อันนี้ก็เยอะไป
อันนี้ก็เวอร์ไป
ไม่พี่เข้าใจว่าเราต้องฉีดเนี่ยให้ลูกค้าเห็นภาพชัดๆว่ามันกันน้ำได้ดีจริงๆเข้าใจไหม
ไหนมาลองดิ
ลองดู
Snow Owl Gentle Guard ฉีดขนาดนี้ยังกันน้ำกันซึมได้ แล้วแค่ฉี่ลูกจะไม่มีปัญหาอะไรอะเฮือ
ยังไม่หยุดอีกยัง
เออว่ะ ไม่เปียกเลยอ่ะ
ผ้าป้องกันน้ำได้แต่มันป้องกันผมเปียกไม่ได้คิดว่าเล่นสงกรานต์เลยเนี่ย
Snow Owl Gentle Guard ผ้าปูรองกันน้ำที่แสนนุ่ม วัสดุจากใยไผ่ผสมคอตตอน ทั้งนุ่มและปลอดภัยสำหรับผิวลูก ป้องกันการรั่วซึมได้ 100%ด้วยแผ่นชั้น Polyester TPU ที่บางเบา ไม่มีเสียงกรอบแกรบให้กวนใจ พร้อมคุณสมบัติพิเศษ super soft นุ่มละมุนต่อผิวลูก anti-bacteria ป้องกันแบคทีเรีย hypoallergenic ไม่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ ที่สำคัญ Perfect Gift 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 ให้เป็นของขวัญก็ได้ ใช้เองก็ดีอะเฮือ